สวัสดีครับสาระพันคลิปมาดูยามาฮ่าอีกรุ่นหนึ่งนะครับมีปัญหา ยามาฮ่า Mio 125 2R RR นะครับ หลังจากเจ้าของรถถามประวัติดูนะครับไปทำเครื่องมาใหม่นะครับ ปรากฏว่ามาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องที่นี่นะครับน้ำมันเครื่องเหลือน้อย พอใส่น้ำมันเครื่องแล้วลองสตาร์ทเครื่องดูปรากฏว่า ตอนแรกก็บิดได้บิดอีกทีบิดไม่ไปนะครับดังอึกอึกอึก ไม่แว้นนะครับ ก็เลยไม่มั่นใจในการ ของช่าง นะครับก็เลยถอดออกมาเช็คก่อนนะครับเบื้องต้น ปรากฏว่า กรองอากาศนะครับ พวกนี้นะครับเสื้อหม้อกรองสกปรกตอนนี้ผมล้างแล้วนะครับล้างเบนซินแล้วเป่าทำความสะอาด เช็คลูกเร่งนะครับ คาดว่าเบื้องต้นน่าจะมีดินไปเกาะนะครับ นี่นะครับหลัง ถอดออกมาเช็คนะครับ เข็มเร่งชุดลูกเร่ง คาดว่าด้วยความสกปรกนะครับก็จะมีดินมาเกาะ ตอนนี้ทำความสะอาดแล้วดินเกาะด้านข้างทำให้ลูกเร่งฝืด ทำให้แผ่นไดแฟมดูด ลูกเร่งไม่ขึ้นนะครับ ทำให้เร่งไม่ได้นั่นเองนะครับตรวจสอบการรั่ว ความแข็งของยางของแผ่นไดแฟมนะครับ ระวังอย่าล้างด้วยเบนซินโดยตรงนะครับ ไดแฟมโดนน้ำมันเบนซินก็อาจจะเสียหายได้นะครับราคาค่อนข้างสูงนะครับ ทำความสะอาดด้วยเช็ดลมเป่าก็ประกอบคืนนะครับก็จะมี mark อย่างนี้ ใส่ให้ตรง mark นะครับ แค่นั้นเองนะครับเข็มเร่งก็ไม่ต้อง ไปปรับถอดดูได้นะครับทำความสะอาดนะครับ ปรากฏว่า ทำความสะอาดทั้งตัวคาบูไม่ถ้าหากว่าติดได้ก็ไม่จำเป็นต้องล้างนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกรองอากาศว่าสาเหตุที่จะทำให้เรา งงนะครับ และรถคันนี้มีปัญหาเรื่อง ระบบสตาร์ทไฟฟ้านะครับ เท่าที่ดูแกมาชาร์จแบตเตอรี่บ่อยนะครับ ก็ ไม่มีอะไรนะครับระบบไฟไม่เหมือนฟิลาโน่นะครับไม่มีจุดรวมสาย เช็คร่องรอยของหนูกัดนะครับ เป็นคาร์บูเรเตอร์เริ่มจะมีไฟฟ้าเข้ามาควบคุม ปีกผีเสื้อมี ก่อนที่จะข้ามไปเป็นหัวฉีดนะครับเป็นคาร์บูเรเตอร์มีเซ็นเซอร์จับอุณหภูมิน้ำมันเพื่อจะส่งข้อมูลไปที่ กล่อง CDI นะครับทำให้ประสิทธิภาพในการจุดระเบิดดียิ่งขึ้นแผ่นชาร์จน่าจะอยู่ข้างในนี้นะครับ อยู่ด้วยกับกล่อง CDI ก๊อกน้ำมันอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนที่มีปัญหา ก็มอเตอร์ตอนนี้ถอดออกมาเช็ค มอเตอร์สตาร์ทนะครับ หม้อกรอง แผ่น กรองอากาศกระดาษก็ซื้อของแท้มาเปลี่ยนนะครับ ส่วนไหนที่ service หล่อลื่นด้วยโซเนกได้หลังจากที่ถอดก็ ฉีดโซเนกฟิวส์ มี2ตัวนะครับก็ฉีดโซเนกหน่อยแล้วก็มีฝาครอบนะครับฟิวส์ก็อยู่กับรีเลย์สตาร์ทนะครับ แบตเตอรี่ตอนนี้เปลี่ยนใหม่ นะครับ ให้มั่นใจ เปลี่ยนเป็นยี่ห้อที่คุ้นเคยที่ มี แบรนด์ชื่อดังมานานนะครับ แบรนด์ใหม่ยังไม่มั่นใจคุณภาพนะครับ รุ่นนี้มีปัญหาที่มือเบรก สต็อปเบรกนะครับมีปัญหา เกิดจากที่ไฟเบรกค้างนะครับเบรกหลังหลอดไฟ เบรกติดตลอดเวลา ทำให้ไฟฟ้าที่ผลิตขึ้นมาไม่เพียงพอที่จะชาร์จลงแบตเตอรี่ นะครับเดี๋ยวไปดู ความเสียหายที่ ช่างอาจจะมองข้ามนะครับ นี่นะครับ มือเบรก ด้านดิสเบรกนะครับก็จะเป็นโดนสวิตช์สต็อปเบรกกัดเป็นหลุมแบบนี้นะครับ มองเห็นไหมครับเป็นหลุม ตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วนะครับทำให้ ไฟเบรกค้าง ขี่หน่อยเดียวถึงที่หมายก็เลยกลายเป็นว่าไฟไม่เพียงพอที่จะไปชาร์จลงแบตเตอรี่ทำให้การสตาร์ทครั้งต่อไป มีปัญหาเปลี่ยนมือเบรกออกนะครับถึงแม้จะไม่หักแต่เป็นหลุมนะครับ ทำให้สต็อปเบรก ต่อกันตลอดเวลานะครับต่อมั่งไม่ต่อมั่งก็มีปัญหานะครับต้องปิดสนิท นี่เจอหลายคันนะครับ สภาพความสกปรกของการกรองอากาศแบบนี้ไม่ได้นะครับไม่ได้ดินเข้าไปในเครื่องยนต์ เกิดความเสียหายนะครับ นี่คือสาเหตุที่รถสตาร์ทไม่ติดนะครับเพราะว่าดินไปเกาะตรงลูกเร่งนะครับไม่มีแรง ดูดของแผ่นไดแฟรมยกลูกเร่งก็ไม่ขึ้นนะครับทำให้สตาร์ทติดยากนั่นเองนะครับพอสตาร์ทไม่ได้ก็เจ้าของรถก็สตาร์ทมืออยู่นั่นนะจนแบตหมดแบตพัง มอเตอร์ก็เช็คนะครับ มอเตอร์ก็กินกระแสนะครับหากว่าพอได้ก็ใส่ของเก่านะครับตอนนี้ออเดอร์มอเตอร์มา ใหม่นะครับแผ่นกรองอากาศใช้ของแท้เท่านั้นน่าจะดีกว่านะครับก็ออเดอร์มาให้แม้แต่กิ๊บล็อกนะครับ กิ๊บล็อกที่หายไปก็อันไหนมันก็ใส่ให้ แถมไปนะครับ มอเตอร์สตาร์ท ก็ต้องดูงบประมาณก่อนนะครับ ว่าเจ้าของรถมียังไง คุยกันให้ตกลงให้ตกผลึกนะครับ ส่วนของฟิวส์ต้องตรวจสอบด้วยนะครับเผื่อ มีตะกันหล่อลื่นด้วยน้ำยากัด ตะกันทั้งคันที่เป็นแจ็คนะครับ ส่วนของฟิวส์อยู่ตรงนี้นะครับ ถอดออกมาฉีดโซเนกฉีดเสียบไม้ นะครับ แจ็คต่างๆกัดด้วยน้ำมันให้หมดนะครับ เพื่อตัดปัญหานะครับ จะได้คลำปัญหาเจอนะครับ ปัญหาที่พบก็มีมือเบรกนี่เปลี่ยนไปแล้วนะครับ กดสต็อปเบรกไม่หมดไม่สุดนะครับทำให้ไฟเบรกค้างมีซ้ายมีขวานะครับ ด้านนี้เสียรูปแต่ว่าไฟไม่ค้างไฟเบรกไม่ค้างก็พักปล่อยนะครับ เพื่อลดค่าใช้จ่ายของเจ้าของรถ นะครับ ส่วนนี้ที่ถอดมาเพราะต้องการเปลี่ยนมือเบรกแล้วก็ service ฉีดโซเนกไล่กัดดูน้ำมันเบรกด้วยนะครับหากต่ำเกินไปต้องดู ควบคู่กับผ้าเบรกนะครับผ้าเบรกน้อยก็ต้องต่ำลงไปไม่ต้องเติมนะครับ จะเติมได้เฉพาะ ตอนเปลี่ยนผ้าเบรก ผ้าดิสเบรกเท่านั้นนะครับ เพื่อ เติมตอนนี้ก็ล้นทิ้งเปล่าๆนะครับ โดนเปลือกรถแตกหมด นี่คือปัญหาที่พบในยามาฮ่ารุ่นนี้นะครับ เครื่องยนต์ บอกว่าเพิ่งทำมานะครับ ก็ยังไม่แตะนะครับ ไม่ยุ่งนะครับ สายพานน้ำมันเฟืองท้าย ก็นอกประเด็นเสริมให้ไปนะครับ แต่ที่น่าสงสัยก็คือมอเตอร์กินกระแสทำให้ นำแบตเตอรี่มาชาร์จบ่อย แล้วก็แบตเตอรี่ แบรนด์ใหม่นะครับ ซึ่งไม่มั่นใจในคุณภาพเท่าไหร่ก็เปลี่ยนใหม่เป็นแบรนด์ชั้นนำนะครับ ตัวนี้ แล้ว น่าจะจบไม่มีปัญหาใดๆนะครับ ก็คือ สรุปว่า ปัญหาพื้นฐานก็คือนี่ครับ ทรายเกาะ ลูกเร่งแล้วทำให้ลูกเร่งยกไม่ขึ้นแผ่นไดแฟมคาบูสุญญากาศนะครับ ยกไม่ขึ้นก็เลยเร่งไม่ได้นั่นเอง ตอนนี้ทำความสะอาดเสื้อกรองล้างเบนซินเป่าทำความสะอาดแล้วประกอบคืน คงไม่มีปัญหาใดๆ น้ำมันเครื่องวาล์วก็ ถ้ามันห่างก็ตั้งใหม่นะครับ ก็หลายรุ่นก็ตั้งเหมือนกันนะครับ ตั้งวาล์วถ้าหากว่ามันติดง่ายก็ไม่ต้องนะครับ ประมาณนี้ครับ มอเตอร์ก็แล้วแต่ดุลพินิจนะครับ วิเคราะห์ให้ดีนะครับ ราคาอาจจะสูงวิเคราะห์เงินในกระเป๋าลูกเจ้าของรถด้วยนะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับยามาฮ่ามีโอเป็นแนวทางนะครับ ซึ่งระบบไฟก็ติดลิขสิทธิ์นะครับไม่อยากจะไปยุ่งนะครับในเมื่อเขาไม่ให้เปิดเผยแพร่ก็ไม่เป็นไรก็ดู ปัญหาอย่างนี้เราจะแก้ยังไงนะครับ เรื่องความสะอาดนั่นเองนะครับไม่มีอะไรนะครับใส่สายใส่อะไรให้ถูกต้องประกอบคืนนะครับลองสตาร์ท บิดคันเร่งดูต้องแว้นนะครับ สายพานตัวนี้ของยามาฮ่านะครับขอบคุณทุกการติดตามอันนี้คั่นเวลาของระบบไฟหน่อยหนึ่งอันนี้คือ งานจริงนะครับอย่าลืมเช็คไฟเบรกนะครับไฟเบรกอย่าให้ค้างนะครับเพราะว่าไม่เพียงพอที่จะไปชาร์จแบตนะครับเอามาใช้ไฟเบรกสมุด วัตต์พอๆกับหลอดไฟหน้านะครับไฟเบรก ไม่ใช่ไฟหรี่นะครับไฟเบรก คลิปนี้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ